กว่าจะรอให้เกิดสัญญาณซื้อหรือขายก็อาจสายไป เพราะจุดที่ดีที่สุดผ่านไปแล้ว จะดีกว่าไหม ถ้ามีอะไรเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า วอลุ่มในหุ้นใหญ่ กลาง เล็ก ก็ต่างกัน เพราะลักษณะของผู้เล่นหลักเป็นคนละกลุ่ม ถ้าเข้าใจหลักการแล้ว หุ้นไซส์ไหนเราก็เอาอยู่ หุ้นมีข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย วอลุ่มและแท่งเทียนจะสะท้อนออกมาเสมอ และสะท้อนออกมาได้เร็วที่สุด รู้เรื่องเลยตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ต้องรอแปลผลเมื่อสิ้นวันเหมือนพวก indicator เพราะในโลกของการลงทุน จังหวะเวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก เวลาเพียงไม่กี่นาที ส่งผลถึง performance ที่แตกต่างกันออกไป วอลุ่มฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐาน แต่แน่ใจแล้วหรือยังว่าคุณมีฐานที่แน่นแล้ว มาร่วมหาคำตอบด้วยกันในคอร์สออนไลน์นี้ Volume Secret จับสัญญาณเทรดทำกำไรด้วยแท่งเทียนและวอลุ่ม เนื้อหาอัดแน่นกว่า แปด ชั่วโมง เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่า วอลุ่มคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ ประโยชน์ของวอลุ่ม การคัดกรองวอลุ่ม การพิจารณาวอลุ่มรวมกับแท่งเทียนและราคา Volume type ต่างๆ และวิธีการเทรด จุดที่ต้องระวังในการเทรด การวิเคราะห์วอลุ่มของ Uptrend และ Downtrend การใช้ Volume Profile ในการดูกราฟจริง การใช้เส้นค่าเฉลี่ยวอลุ่ม คอร์สนี้สอนโดย คุณอิงและพัทรดาเพ็ญสุข เจ้าของแฟนเพจวัคซีนหุ้น เพจให้ความรู้เรื่องการลงทุนที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าหมื่น คน ได้รับรองคุณวุฒิ ซี เอ็ม ที จาก ซี เอ็ม ที Association และเป็น Certified Financial Technician เพียงไม่กี่คนในประเทศไทย และผู้เขียนหนังสือ แท่งเทียนบอกอะไรในการเทรด และเทรดแบบกราฟเปล่าทำกำไรด้วยแท่งเทียน และยังเป็นผู้แปลหนังสือ Trade Your Way to Financial Freedom ความลับระบบเทรด คอร์สนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ถึง Advanced มาเรียนรู้ไปด้วยกันที่นี่ที่เดียวกับ SkillLane แล้วพบกันในคอร์สค่ะ